อืมขามป้อม ขามป้อม
ตลาดเล็ก วันนี้มันเป็นตลาดเล็ก
ใช่ ผักอะไรเนี่ย
สิบบาทจ้า
ผักอะไรอ่ะ
ผักกันชนจ้า
เอาไหม
ผักกันชนตัวนางกวัก ผักกันชน ภาษานู้นเขาเรียกอะไรไม่รู้
อีสานเรียกผักกันจอง
เออนั่นแหละ
เขาก็เอาไปลวกเขากินสดก็ได้
กินสดก็ได้ลวกก็ได้สิบบาทเอาเลย
ลองเราไปสักมัด
เออเขาเรียกผักกันชนพูดให้น้องรักคนเดียวคนเดียวก็มาซื้อไปเร็ว
ลองกินดูบ้าง
เอาคำเดียวเหรอ
ยอดนี่กินเป็นไหม คำเดียวอ่ะ
จ้ะ
สิบบาทจ้า ยอดนี่แมวสิบบาท
ไม่มีที่สวนมีเยอะ
โอ้มีเยอะ
ค่ะ
ไหนเก็บมาขายป้า
อยู่กงชัง
โอ้อยู่กงชังใช่กงชังมันเยอะจริงไง มีลูกเขาไหมอ่ะ
ลูกมันกำลังจะออกเล็กๆเล็กๆ
เก็บมาขายมั้ง
อันนี้กำเท่าไหร่
สิบบาท
เอากำหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวหนูใส่ถุงนี้เอง
ได้ได้
<laughs> อารมณ์ดีจัง